Yo, what's up man? What the fuck? เอาละครับ วันนี้อยู่กับ Name Rocker Gamer อีกแล้ว แต่วันนี้จะมาดูห้องนอนผมนะฮะ อ่า แต่ไม่ใช่ห้องเล่นเกมหรอกอ่ะ เป็นห้องนอน ส่วนตัวนะฮะ มีเสื้อกันหนาวนะฮะ เสื้อกันหนาวเน่าๆฮะ กับกระเป๋านักเรียน อืม พออยู่นะ แล้วก็มีลิ้นชักนะฮะ ก็เป็นเสื้อนักเรียน นี่ก็จะเป็นรวมของขี้ๆของ Name Rocker Gamer ซีนะฮะ โอ้มีตังค์ด้วยครับ โอ้โห อ่า เก็บไว้ก่อน แล้วนี่ก็เสื้อผ้าเล่นนะฮะ อ่า เกงในสีแดง เล่นอะไรเนี่ย นี่ลิขสิทธิ์หมด นี้เออที่เก็บของที่ใช้แล้วนะ อ่ะมีถุงขนม นี่ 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 เตะแม่งเลยครับ เอ้ยเก็บซากก่อน อะไรเต็มไปหมดเลย มาเก็บในกองขยะนะฮะ กาเกซันนะฮะ มีป้าขนุนน้ำเน่า เอ้ย เน่าอยู่ ก็มีผ้าที่ยังไม่ได้ใช้นะฮะ อ่า อ่า มีเกงอยู่ นี่นี่ อ่า อืม มีโทรทัศน์นะฮะ เออ แต่ไม่ได้ใช้ มีพัดลม เก่าๆ เน่าๆหนึ่งเครื่องนะฮะ แล้วก็มีพวกผ้าห่ม ขาดคืนกูเลยสัตว์ อืม มี ติวนะฮะ สอบเข้ามหนึ่งโรงเรียนสาธิตที่พิษณุโลกครับ แล้วหนังสือนะฮะ โทรศัพท์หนึ่งเครื่อง รุ่น True Move ทำไมไม่ใช้ เพราะหน้าจอแตก เห็นไหมครับเนี่ย โอ้ เสียดายนะ เก็บวอลเกิลก่อน เดี๋ยวก็พังหมดวอลเกิล โอ้ย เสื้อกันหนาวเน่าๆอันนึง อ้าว นี่มันกางเกงนี่หว่า นี่เก็บ เราพ่องตาลิบิน เก็บสิเฮ้ย มีโอติน อ่า เดี๋ยวเราไปสำรวจนอกห้องกัน อ่ามีเตารีดมีอะไร อ๋อมีอันนั้นอีก นี่คือห้องอะไรไม่รู้นี่ด้วย อืม เข้าห้องดีกว่า นี่ ความว่าส่วนตัวนะฮะล็อกด้วยนี่ นี่ ชิวฮะ อ่านี่คือไฟนะฮะ ถ้ากดมันก็จะเป็นแบบนี้ ไอสัตว์เปิด เออ สว่างขึ้นมาหน่อย มาดูเพื่อนข้างบ้านกันดีกว่า อืม อันนะครับจับยามเช้าเอ้ย ยามเย็นยามเช้าพ่อไงสัตว์ อ่าเสียงอะไรจริงจังวะเข้าบ้านดีกว่า ยุงเข้าด้วย อ่ามีแค่มีน้ำหนึ่งขวด หมดแล้วแหละเออ แล้วก็มีหนังสือของพี่ ก็มีโทรศัพท์รุ่นเก่า โจอีฟิตนะฮะ นี่มีรูปกระต่าย ดิแท็ก เทเนตโฟนนะฮะ มาดูข้างในดีกว่ามีอะไร ตัวโทรศัพท์ไม่มีอยู่บ้านเก่าสุโขทัยครับ ก็จะมีเออ มันแกะยากงี้วะ ช่างแม่ง ดูหน่อย ทำไมมันแกะยากจังวะ หรือว่ามันจะแกะไม่ได้อ๋อแกะง่ายช่างแม่ง อืม มีหนังสือฮะ Epic Apple กูอ่านไม่ออก อืม ช่างแม่งไปแล้วครับ อืม ไม่มีอะไรจะแนะนำละเออมีผ้าห่มเน่าๆสองอัน กับหมอนเน่าๆนะฮะอ่าแล้วก็หมอน อะไรเนี่ย หมอนอะไรไม่รู้ เสื้อนะฮะ อ่า แล้วก็มานั่งกันนะ อ่ามีการ์ดหนึ่งใบฮะ อ่าเรามาดูการ์ดกันดีกว่าเออ เฮ้ยอะไรเนี่ย อืมจะปะเออที่จริงก็เป็นห้องแต่งตัวของผมนะ แต่กลายเป็นห้องนอนไปแล้วโอ้ my god เพราะผมป่วย นะฮะ ก็เลยต้องมานอนคนเดียวนะฮะ อ่าอ่าเนี่ย ใกล้จะเย็นแล้วนะเอาปิดประตูไว้เออ อ่าเอามาดูข้างหลังฮะอืม โอ้ยคลิปนี้ ที่ผมไม่ได้ cast เกมเพราะไม่มีอะไรทำมาเกมก็ไม่มีนะ เออ เกมหายหมด เดี๋ยวผมกำลังจะโหลดเกม กากากอะไร เกมอะไรอะ ไม่มีอ่ะ ไม่มีเกมอะไรจะแนะนำอ่ะ เออ เออ ผมก็เป็นคนอ้วนอ่ะ อ่ะ นี่นี่นี่ สักอยู่ อ่า เป็นจุดดำๆนะ อืม อืม เออ เราก็ ผมก็ขอลาไปอยู่กับแค่นี้นะ สำหรับวันนี้ bye bye อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดอะไรด้วย เงอะ พัดลม